ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Thip Channel เด้อพี่น้อง ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າມື້ວັນທີ 14 พี่น้อง หลังจากที่ได้ตื่นนอนมาอยู่ที่บ้านพักที่มุกดาหารพี่น้อง ก็ได้พากันออกไปกินข้าวเช้า หลังจากกินข้าวเช้าเรียบร้อยก็กลับมาที่ไทยวัสดุอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เพื่อมาเบิ่งของที่เฮาจะซื้อเพื่อไปใส่โรงเรียนอนุบาลบ้านแสงเจริญ 1 เมืองชนบุรี แขวงสะหวันนะเขตนั่นเองพี่น้อง ซึ่งของที่จะซื้อในมื้อนี้ก็มีพัดลม มีตู้ แล้วก็มีจิ๊กซอว์ปูพื้น แล้วก็มีเครื่องเขียนสมุดการเรียนต่างๆ รถแม่นกที่เฮาได้ขี่มาจากกรุงเทพฮอดมุกดาหารแม่นจะจอดไว้อยู่ที่มุกดาหารพี่น้อง ส่วนรถที่จะไปลาวก็คือจะใส่รถฝั่งลาวก็คือรถทิพย์เนาะ ซึ่งจะใส่รถอยู่สองคัน รถคันหนึ่งแม่นใส่ของแล้วก็กลับบ้านก่อน ส่วนรถอีกคันหนึ่งก็คือทิพย์จะใส่แล้วก็จะนอนสะหวันอีกคืนหนึ่งแล้วจึงจะกลับ ซึ่งรถทิพย์นี่ต้องออกไปเอาอยู่ฝั่งลาวข้ามมาเนาะ ก็เลยให้แม่นกไปส่งทิพย์อยู่ด่าน เพื่อให้ทิพย์ข้ามไปลาว ส่วนแม่นางกับน้องบุญมาก็ซื้อเครื่องถ้าอยู่ที่ไทยวัสดุพี่น้อง พอมาฮอดฝั่งลาว หลานๆก็ดีใจแฮง พากันแล่นมากอด
โอ้ ลาขินหอนแห้ง ไป อร่อย
ทีมงานที่เดินทางมาฮับในมื้อนี้ก็มีน้องสาว มีน้องเขย มีน้องชาย พร้อมหลานสี่คน หลานเห็นป้าก็ดีใจแฮงๆ แต่ละคนแล่นมากอดหมดซุคนเลยพี่น้อง มีแต่น้องนิว เอ้ย มีแต่น้องเนยเนาะ เพิ่นยังน้อย เพิ่นแล่นบ่เป็น บ้านทิพย์กับด่านนี่ห่างกันประมาณ 80 ปลายกิโล ใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณชั่วโมงครึ่งหา 2 ชั่วโมง
ก็มาวันนี้ อันนี้ก็อยากมาวันนี้ฮะ กอดแห้งกอดหน่อย ไอ้อ้วนก็มาวันนี้
บ่เห็นหลานตั้งว่าหลายมื้อเนาะพี่น้อง มาฮอดก็คิดฮอดแฮง ขอจุ๊บหลานจักบาดเพื่อให้ชื่นใจแหน่
ไอ้อ้วนก็มาได้หาได้ กลับเข้าไทยอีกพี่น้องวันนี้
ตามแผนแล้วแม่นทิพย์จะเอารถเข้าไปขนของสองเทื่อพี่น้อง ครั้งหนึ่งก็คือขนของที่เอามาจากกรุงเทพฯ ก็คือรถกระบะหนึ่งแล้วพี่น้อง ต้องเอาออกมาส่งก่อน หลังจากนั้นก็กลับเข้าไปใหม่ แล้วก็จั่งฮับเครื่องที่ว่าซื้ออยู่ที่มุกดาหาร แล้วก็ให้ทุกคนนั่งมาพร้อมกัน และทิพย์ก็ได้พาน้องชายมาเพื่อช่วยขนของทางฝั่งไทยพร้อมพี่น้อง แต่ว่าพอมาฮอดด่านฝั่งไทย โอ้ รถลาวเต็มเลยพี่น้อง กว่าสิผ่านด่านออกมาได้ก็เป็นชั่วโมงแล้วเนาะ ก็เลยเปลี่ยนแผนว่าต้องขนทุกอย่างให้หมดในคราวเดียว แต่พอมาเห็นเครื่องที่ซื้อใหม่ก็หลายอยู่ได้พี่น้อง ขนาดยังซื้อบ่ทันได้เบิด
มื้อนี้เฮามาซื้อเครื่องไปใส่โรงเรียนเนาะ นี่แม่นหยัง พัดลม
พัดลม
ได้พัดลมสี่อัน แล้วก็ตู้ สีสันแน่ บัดกางออกแล้วสิเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> แล้วก็เฮ็ดปูพื้น แล้วก็ตัวจิ๊กซอว์นี่ โอ้ อันนี้ก็แพงเติบเด้เนาะ เท่าไหร่ก็อันนี้
อันละคือว่า 300 บ่ 300 กว่า
อันหนึ่งเนี่ย อันนี้เฮาใส่จะแบ่งเป็นสองห้อง แล้วก็เครื่องประกอบ ถังขี้เหงื่อ <laughs> มีปากกา นี่ส่วนหนึ่ง เฮายังสิไปซื้อตื่มอีกอยู่ อันนี้เวียกใหญ่เด้อ ມາລໍຊື້ນີ້ກໍວ່າເມື່ອຍແຫຼະ ເນີ້ຍ ພັດລົມຕິດຝາ ແລ້ວກໍເຮົາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ກໍໄດ້ໄປແຕ່ງໄປຈັດ ຂອບໃຈໃສ່ໃຈສະຫວັນເດີ້ ອັນນີ້ເພິ່ນເປັນເຈົ້າພາບຝ່າຍນີ້ ຝ່ายพัดลม ได้สี่อัน อันหนึ่งเท่าไหร่
1,048 บาท
อันหนึ่ง 1,048 บาท เฮาเอาซื้อสี่อัน ถ้าว่าเฮาเนี่ยยังเครื่องบ่ได้ครบเทื่อ ยังสิไปอีกอยู่ แล้วก็สั่งซื้ออยู่เมืองลาวแน่ และมื้ออื่นเฮาจะได้ไปจัดเข้าโรงเรียน และเป็นแนวใดสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเด้อ ขอบใจ
ປົກກະຕິທັງຄົນທັງລົດນີ້ຕ້ອງຂົນສອງຖ້ຽວຈັ່ງຊິໝົດ ແຕ່ວ່າເມື່ອເຮົາຕ້ອງຂົນຂ້າມດ່ານຖ້ຽວດຽວໃຫ້ໝົດເນາະ ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈວ່າສາມຄົນຕ້ອງໄດ້ນັ່ງໂດຍສານ ແລ້ວກໍສອງຄົນນັ່ງໄປກັບລົດ ແລ້ວກໍກັບເຄື່ອງ ເຄື່ອງກໍຈະເບິດ ສຸດທ້າຍເຮົາກໍຈັດພໍດີກັບລົດເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ກວ່າຊິລົງໂຕບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ທາງໃນນີ້ກໍ
Oh my god.
ທາງໃນກໍຈະບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງເນາະ. ວ້າຍ ເອົ້າ.
ຫຼັງຈາກອອກມາຈາກໄທວັດສະດຸກໍ່ສ້າງ ກໍມາຕໍ່ກັນທີ່ບິກຊີ ກໍຄືມາຊື້ອຸປະກອນເພີ່ມເຕີມໃຫ້ເດັກນ້ອຍ ກໍຄືເປັນສະໝຸດການຮຽນ ວໍເປເປີ ຕິດຝາ ແລ້ວກໍເຄື່ອງຊໍຊີ ແລ້ວກໍອື່ນໆທີ່ໃຊ້ໃນການສິດສອນນ້ອງໆນັກຮຽນ.
ຊື້ຂອງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍກິນເຂົ້າຢູ່ທີ່ບິກຊີເລີຍ.
มันเค็มอยู่แล้วสาหร่าย มันสาหร่ายทะเลมันก็เค็มอยู่
มันก็เป็นคือแบบ มันเป็นบึ้งนะ คือหนองบัว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางไกล
มาเด้อ
ทางไกล
เวลาเดินทาง เวลาเมื่อยๆ พี่น้อง ปกติถ้าเฮาบ่สั่งเป็นเส้น อย่างเส้นก๋วยเตี๋ยว เฮาก็จะสั่งตำแทนพี่น้อง เพราะว่ากินแล้วมันจะสดชื่น
มื้อนี้บ่หิวข้าวเท่าใดพี่น้อง เกลี้ยงเบิดเลย คุ้มมาก
บ่ได้ถ่าย before and
ຫຼັງຈາກທີ່ກິນເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວກໍເດີນທາງເຂົ້າລາວຕໍ່ ເຊິ່ງມີແມ່ນາງກັບທິບນັ່ງລົດກະບະໄປ ສ່ວນແມ່ນົກ ນ້ອງຊາຍ ແລ້ວກໍນ້ອງບຸນມາແມ່ນລໍຖ້າຂຶ້ນລົດໂດຍສານ. ທິບກັບແມ່ນາງແມ່ນມາຮອດກ່ອນ ແລ້ວກໍໄດ້ຂົນເຄື່ອງຖ້າ ໂດຍທີ່ຢູ່ຝັ່ງນີ້ກໍມີນ້ອງເຂີຍສະແຕນບາຍລໍຖ້າ ແລ້ວກໍຂົນເຄື່ອງຊ່ວຍກັນ.
ມາເປັນຕາກ້ອງແລ້ວບັດນີ້ <laughs> ເປັນໄດ້ໝົດ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊື້ເຄື່ອງກະຍາກ ຂົນເຄື່ອງຂຶ້ນລົງລົດອີກ.
ອັນນີ້ຕູ້ ມີຕູ້ສີຫັ້ນເດ້ ຕູ້ສີ ມັນຊິເປັນຫຍັງ?
ເຮົາຍັງມີເຄື່ອງຢູ່ໃນລົດຫຼາຍໆເດີ້.
ໄວ້ຢູ່ພື້ນເລີຍ ເອົາເຄື່ອງກອງບຸນເທຢູ່ເທິງຫັ້ນນະ. ອັນສຸດທ້າຍມັນຄືໜັກ
<laughs> ແຮງມັນໝົດ. <laughs> ເອີ ໂຕຍາວຢາກໜັກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອົາລົງພື້ນໂລດນະ ບໍ່ຕ້ອງໄປເຕັງຕົວນັ້ນ.
ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຂົນຂອງອອກຈາກກົ້ນລົດກະບະເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ລົດທີ່ຈະເມືອກ່ອນໃນມື້ນີ້ກໍຄືລົດຮອນໄດ ຕອນນີ້ກໍຂົນເຄື່ອງທາງດ້ານໃນອອກສູ່ລົດຮອນໄດ ເຊິ່ງກໍຄືເປັນເຄື່ອງກອງບຸນເນາະທີ່ໄວ້ທາງດ້ານໃນ
ไทยออกบ่
มือใหญ่เลยนะฮะ
มาหอด ถ้าตั้งแต่9 โมง 9 โมงครึ่งจนตอนนี้ 4 โมงครึ่งบ่
จะเดินมามันก็ไม่ให้เดินรถ
ทำไมช้า
4 โมง
ก็
กับกัน
ครึ่ง
รถไงก็ช้าแต่รถสิ
ไล่ดูมันมาจากสมอง
รอรถอ่ะ
เก้า
รอรถโดยสารน่ะ
เดินหนังสือไม่มี
จน
ไม่มี
ว่าเด็กหน่อยให้สนานพันเถอะ
ช้าช้ารถ
บ่มอเดียว
บ่เป็นหยัง
คนหน่อยก็มาหับน้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางเข้าเมืองพี่น้อง
นี่มองใหญ่เลยนะมองหน้าอย่าง
หากินข้าว
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
นี่บอล
งามเนี่ย
เฮามาจอดได้นี่
กินข้าวแล้วนี่ก็โอ้พอดีหอนโมงกินข้าวคนอวดได้นี่
บนหน้าวันน้ามันจอด
สั่งข้าวผัด
หิวข้าวแล้ว
สั่งข้าวผัดบ่เอาอันบ่ใส่พริกไทย
เบอร์
ພໍເຂົ້າມາໃນເມືອງກໍໄປແວ່ສົ່ງເດັກໆຢູ່ທີ່ຮ້ານພິຊຊາພີ່ນ້ອງ ເວລາເພິ່ນມາຫາປາຍາມໃດເພິ່ນກໍຢາກກິນພິຊຊາເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍພາເດັກໆມາແວ່ຮ້ານພິຊຊາກ່ອນ ຫຼັງຈາກນັ້ນທິບກໍໄປສົ່ງແມ່ນາງແລ້ວກໍແມ່ນຸກຢູ່ທີ່ບ້ານຍາດຂອງແມ່ນາງໃນເມືອງເນາະ ແລ້ວກໍເຮົາກໍຈະພັກຢູ່ທີ່ສະຫວັນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງເດີນທາງໄປເມືອງຊົນໃນມື້ອື່ນ ສ່ວນເດັກໆກໍຈະເດີນທາງກັບບ້ານກ່ອນ ໃນຂະນະທີ່ລໍຖ້າພິຊຊາເນາະ ທິບກໍນັ່ງຕັດຄລິບຖ້າ ກໍຄືເວລາເຮັດວຽກຕົວຈິງກໍປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມີເວລາບ່ອນໃດກໍຈະຕັດຄລິບບ່ອນນັ້ນ ບາງທີກໍຕັດບໍ່ແລ້ວໃນຄາວດຽວ ກໍມີເວລາກໍຕັດຕື່ມ ຕັດໄປເລື້ອຍໆຈົນກວ່າມັນຈະແລ້ວ ຫຼັງຈາກກິນພິຊຊາແລ້ວກໍຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງ ເດັກໆກໍກຳລັงจะเดินทางກັບບ້ານ ເພາະວ່າເພິ່ນຈະກັບກ່ອນທິບ
หมูอ้วนอันนี้
เริ่มดำ
ຫຼັງຈາກທີ່ເດັກໆກັບບ້ານແລ້ວ ທິບກັບນ້ອງບຸນມາກໍກັບມາທີ່ບ້ານຍາດຂອງແມ່ນາງ ແລ້ວກໍເຮົາຈະນອນຢູ່ນີ້ເນາະມື້ແລງ ອັນນີ້ແຈ່ວປາແດກສັບ ຢູ່ໄທເອີ້ນປາຫຼ້າສັບເນາະ
ปลาร้าสับ
ແຈ່ວທີ່ມາຈາກລາດກຳບັງພຸ້ນເດ້ເນ່ຍ
<laughs> มาจาก
<laughs> ມື້ໜ້າຕ້ອງໄດ້ໄປອີກແຫຼະຮ້ານນີ້ນະ
เอาอีกบ่
แจ่วมาจากลาดกระบังเลยไง
อันนี้ตักอีกกัน แม่น
จากประเทศไทย
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้า ซึ่งตอนนี้เรากำลังสิเดินทางออกไปซื้อของแล้วก็เดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้เราก็ได้นอนอยู่ที่บ้านของพี่น้องของแม่นางเนาะ ตอนนี้ก็สิออกไปกินข้าว ไปมอบ ยาให้กู้ภัย แล้วก็ไปซื้อต้นไม้ไปซื้อของที่จะทำ เลี้ยงนักเรียนเนาะ <laughs> ยังหลายรายการอยู่เนาะแม่นาง <laughs>
สู้
เที่ยงพุ่นเลยหอนนะ <laughs> ตอนนี้เขากำลังสิออกจากบ้าน
สู้ สู้ลูกเดียว
ออกสิมา
เอานี่ลงก่อนซะ
เบิ่งทีมงานเขาดูบุญมามีไฟแหน่บุญมา
สบายดีพี่น้องนะ นกมาจากเมืองไทยเนาะเป็นเพื่อนของนางทอมสันนางทอมสันเขามาสร้างโรงเรียนที่นี่นะคะ บ้านเกิดเขา นางเขาได้สัญชาติอเมริกันเขาก็มา บริจาคสิ่งของให้โรงเรียนมาสร้างโรงเรียนแล้วก็ พอดีของนาง thip channel เขาก็มีของจากพระที่วัดตรีทศเทพที่กรุงเทพนะคะมาบริจาคให้วัดนะคะ ก็มีเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ แนะนำตัวหน่อย
มีจากวัดธาตุทองนะคุณแม่
วัดท่าทองด้วยใช่ไหมวัดตรีทศเทพที่กรุงเทพด้วยนะคะนกก็ขับรถมาจากเมืองไทยเพื่อมาจอดอยู่ฝั่งด่านมุกดาหารนะคะ ค่ะต้มจีด
โอ้ยเดี๋ยวสิบอกถนนก่อน
คนงาม <laughs> เอาบอกถนนก่อน
สบายดี อันนี้มาแต่ตัวแทนมาแต่
อ่า อยู่
นครหลวง vientiane มาสมทบเพิ่น
จ้ะ เป็นหลานป้านาง
เล็กๆน้อยๆแม่นแหละเล็กน้อยจากตัวแทน
จ้ะ จ้ะอันนี้
อยู่ vientiane ของหมู่เพื่อน
เนาะ
ไปสมทบอัน
เอา คุณนำทางเพิ่นให้ไป
สร้าง
ได้บุญดีเนาะ
โรงเรียนอนุบาล
ได้บุญดี อนุบาลกับประถมด้วย
แส งเจริญที่เมืองชลบุรี
แสงเจริญ
ไป
เออ
แขวง Savannakhet เฮาเนาะ
ก่อโรงเรียนจีนจะบูจัก
เออ
มีไผมีศรัทธาจากสมทบกับไปเด้อสร้าง
ฟังนี่แหละ
ต้องเลี้ยวเบิ่ง
โรงเรียนเอาบุญนำกัน
ค่ะ
ให้นักเรียน
แลนไปตรงสวรรค์
ค่ะ
อยู่ชนบท
นี่อันนี้นะแสบบอลที่ไปมา
จ้ะ
เอาขอบใจ
นี่นะ
มึงก่อน
สบายดีเด้อ มื้อนี้เราก็นอนอยู่สวรรค์เนาะพี่น้องก็ทีมงาน
ไปอีกบ่
ก็สิไปอีก
มื้อนี้ก็มี
เขาสิไปใช่ล่ะ
หลายคนเนาะพี่น้องก็คือคุณ
ไปบอลกินข้าว
โอ้
พ่อเพิ่
นี่เด้นี่
นี่แหละกายแล้ว
นนั่งหลังเพราะว่า
นี่
กายแล้ว
ทางหน้าเต็มเนาะพี่น้อง
เออมันใกล้แล้วไปทาง
แม่นแหละ
แน่เห็นบ่
อันนี้คุณนางทอมสันเจ้าภาพใหญ่ <laughs> แม่งานแม่งาน
ก็หลายก็ความจริงนะ สบายดี
แม่งาน
อันนี้มาจากตัวแทนมาจากอเมริกา เขาสั่ง
เจ้าตัวแทนจะพามใหญ่เด้
ให้เจ้าภาพใหญ่ <laughs> ตัวแทนนั่นท่านใหม่ทอมสันเขาได้สร้างโรงเรียนอยู่บ้านแสงเจริญ เป็นแปลว่าเสร็จเรียบร้อยแหละ มีแต่ว่าเขาสิมามอบ มื้ออื่นนี่มื้อนี้เขาออกมาแล้วเขาจะไปซื้อเครื่อง สมทบแจกให้นักเรียนมื้ออื่นเขาเลี้ยงอาหารเที่ยง แล้วก็มื้อฮื้อจังมอบโรงเรียนเป็นทางการ จังได๋เขาก็ถามเบิ่งต่อเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องที่ ร่วมกันสร้างโรงเรียนนำกัน จังใดก็ติดตามมัน Thip Channel เด้อ ขอบใจเฮาสิพากันมากินข้าวอยู่นี่อันน่ะ อาหารเช้า อันน่ะมีชื่อเสียงหลายแล้วก็ติดใจมาสวยหน่อยนึงบ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อฮ้านนี่เด้อ ไปเชิญไปกินนำกันนะ
มีบ่อนนั่งบ่
จังว่าต้องหาฮ้านนี้เป็นฮ้านเจ้าเก่าเพิ่นสืบทอดมาเนาะขายดีหลายเฮามาสวยหน่อยนึงแล้วเฮาบ่ได้กิน สิมีอันเนี้ยบันกวนบันบะลอก และบันแบ้วบันแซว อันนี้ก็เจ้าห้องอันบานบะเลาะแปลว่าสูตรดั้งเดิม อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองหมดเนาะเอาบ่นี่ กินบ่เอาไปซิมเนาะแม่นไผสิกินข้าวเปียกเส้นก็มีนี่ปลาตั้งโก
แล้วก็อันนี้ก็คือขนมครกไส้เค็มพี่น้องเกิดมาทิพย์ก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะและร้านนี้ก็เป็นร้านชื่อดังในสะหวันนะเขตทิพย์ได้ยินชื่อแต่ว่าบ่ทันได้เคยมาจักเทื่อหาก็ได้มาครั้งนี้เป็นครั้งทำอิฐพี่น้อง
บันกวนน่ะมั้งไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดน่ะแม่นบ่
เก่านี่
อันนี้บันบ่หลอกเนาะ
อันนี้บันแบว
โอ้บันแบวคิดแนวใดบัดนี้ห่อบ่
เอาแจวใส่
โอ้แล้วเฮาก็ตักกินแบบนี้
ราดโลดนี่
อันนี้นะเรียกอะไรนะ
บันแบว
บันแบวโอ้บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยกินพร้อม
บันแบว
โอ้ย
อันนี้
แต่ว่าบันกวนนี่เคยเห็นเด้
อันนี้เรียกอะไรอะไรนะ
ยอขาวยอดิบ
ยอดิบอ๋อเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นสดใช่ไหม
โอ้เป็นตาแซ่บนะกินอะไรนี่บ่
ปอเปี๊ยะสดไง
ปอเปี๊ยะสดถ้าเรียกไทย
อันนี้บันบล็อกนี่
อันนี้บันบล็อก
โอ้บันบ่หลอกแล้วแม่นตัวนี้
Yeah.
โอ้แป้งจะใสๆเนาะคล้ายๆคืออัน
ข้าวเปียก
เอ๊ะอันนี้บ่แม่นที่แบบเอากุ้งใส่ข้างในนะบ่
เรายังไม่ได้ออเดอร์อะไร
แบบนี้ทีมงานจะเคยกินที่เขาเคยให้ขายตามงานบุญสวงเฮือนนะคล้ายๆบ้านกวนเนาะแต่แป้งมันสิ
นี่คุณ
แต่ความจริง
channel ยูทูบเบอร์
จะมี
โดย
ลาวนะคะ
พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
คุณนางทอมสันหิวนะ
ห่าน
คุณนางทำสั้นหิวหลายบ่
สื่อ ห่านกระเปียกชื่อดังในสะหวันนะเขตเนาะ
กินช้างได้
ใกล้
นกก็หิว
ใกล้ๆโบสถ์คริสเตียนแม่นบ่
ได้เวลาให้อาหารนก
ใกล้ๆโบสถ์แม่นบ่แถวนี้
โบสถ์โรงเรียนจีน
โอ้ใกล้โรงเรียนจีน
ที่แฟนคลับเจ้ากับมันเรียนจบอยู่นี่แหละ
แม่นบ่
คนที่
อ๋อ
นี่แหละโรงเรียนเราแหละ
โดย
โรงเรียนเราเนี่ย
ห้องเรียนจีนบ่นี่
จีนโรงเรียนเก่า
โอ้ทางล่างมันเนาะทางหน้าแล้ว
อันนั้นโบสถ์อันน่ะวัดคุณพ่อ บาลอ
บันบอลอันนี้
บันบาล็อกเนาะอันนี้แม่นบ่
อันนี้บัน
บ้านยังก็
บันบอลบันแบวเนาะ
บันแบว
ตัวนี้บันแบว
ตัวนี้มันแบบ
บันแบบเราเคยได้ยิน
อันนี้บันบล็อกอันนั้นบัน
บันบอล
บันบล็อก
แบว
เถียงกัน
อันนี้บันบาลอกอันนี้บันแบว
เถียงกันนะ
อ่ะแบบนี้อ่ะซิมเนาะ
เอามาบั่นคือเส้นจ้ะ
วุ้นเส้นเหรอวุ้น
แล้วบั่นเนี่ยคำว่าบั่นคืออะไร
มันคงแป้งนะ
เป็นได้แซ่บปะ
แซ่บแต่มันก็คือบันกวนนั่นแหละเนาะ
บ่แหละ
บ่คือบ่
ขอบันกวนจานหนึงเด้อ
มันก็คือกันติแม่นาง
ขอบันกวนจานหนึ่ง สาวสาว
อันนี้บันกวน อันนี้บันกวนเนาะ อันนี้บันบัวหลอก
บันแบว
บันแบว
บันบลอกเป็นตัวนี้
บันแบวบันบัวหลอกมันตัวนี้
เน้นแป้งหมูยอ
ที่มากจังซี่นะ
อันนี้แคบหมูอันนี้หมู
เคยกินหลายปี
แซ่บอ่ะ
เนี่ย
ก่อนแต่บ่ฮู้ว่าชื่อหยังแต่ว่าเคยเห็นเขาเอากุ้งใส่แล้วมันสิเนิร์ด
ลัง คนห่อเป็นใบตอง
ๆโอ้
เมอยู่หั่น
บ่ อันนี้แม่นพันยอ
อันนี้เขาฮ้องบุญบี
บุมบี
บุญบี
โอ้
คันภาษาเวียด
หลังจากที่ได้ลองซิมหมดทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นบันบล็อกบันแบวหรือว่าบันกวนก็คือกันเนาะในความรู้สึกของทิพย์รู้สึกว่าต่างแต่แป้งแต่ว่าน้ำจิ้มอันเดียวกันเห็นแม่นางบอกว่าอยู่นี่เป็นร้านดั้งเดิมเนาะที่ว่าแม่นางก็เคยมากินก่อนที่จะย้ายไปอยู่เมกาซึ่งสืบเนื่องหรือว่าสืบทอดมา50 ปี
เพิ่นเฮ็ดมานี่50 ปี
โอ้ จนเลี้ยงลูกจนใหญ่เนาะสืบทอดได้อีก
265,000
200,000เท่าใดก็
เอาจักบาทจักบาทแลกเงินบาท
อาหารเช้าของเฮามื้อนี้ก็คือ
200,000นี่ ถึงพันบอก
200,000เท่าใด65
อ๋อ100,000
จักบาท
ประมาณ 500 ปลายกว่าบาทโอ้
100,000 200 กว่า
เออ500 บาท
ประมาณ
แต่นี่เราว่าไม่แพงนะ 500 บาทกินหกคนนะ
ไม่แพง 500 ใช่
คนหนึ่งยังไม่ถึง
ประมาณ 400ปลายกว่าบาท
คนหนึ่งยังไม่ถึง100เลยเนี่ย
ประมาณ400 ปลาย
กินอิ่มตึกเลย
แต่เฮาหลายอย่างเลยนี่
แถมได้หิ้วไปอีกอ่ะ
หลายอย่างอีก to go อีก
ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เตรียมเดินทางต่อแต่ว่าธุระในเมืองของเฮาก็บ่ทันได้หมดเทื่อพี่น้องออกจากร้านอาหารทิพย์ก็จะไปแวะเอาป้ายสำหรับพิธีงานเปิดโรงเรียนอนุบาลแสงเจริญ1แล้วก็จะไปซื้อต้นดอกไม้ที่จะเอาไปปลูกอยู่หน้าโรงเรียนนอกจากนี้ก็ยังมีกล่องยาเนาะที่ว่านำมาจากฝั่งไทยก็จะนำไปมอบให้กู้ภัยสะหวันนะเขตหรือว่ากู้ภัยพรหมเทพอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตแต่ว่าทิพย์ก็ยังบ่ฮู้ว่าหน่วยกู้ภัยอยู่บ่อนใดก็เลยติดต่อตามเบอร์ที่ FC ให้มา กาสำหรับคลิปนี้ทิพย์กาสีจบไว้เพียงเท่านี้แล้วก็จะต่อในคลิปถัดไปเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่คอยติดตามเพราะว่าทิพย์ก็เดินทางตลอดก็เลยลงคลิปบ่ปกติพี่น้องลงคลิปบ่ตรงเวลาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อแต่จังไดก็ขอขอบคุณขอบใจหลายที่ FC ยังรอท่าติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี